ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาเช็ค capacitor นะครับ หรือเป็นแคปรันนะครับ เรียกว่า capacitor หรือว่าแคปรันแอร์นะครับ ตัวนี้ มาเช็คดูครับว่า วิธีเช็คเบื้องต้นนะครับ ก่อนจะไปติดตั้งนะครับแอร์นะครับ ว่ามันใช้งานได้ไหม มันลัดวงจรหรือมันเสียอะไรหรือเปล่าครับ ตัวนี้ครับ capacitor หรือแคปรันนะครับของแอร์ ก็มีหลายไซส์นะครับ ก็จะมีขนาดของ ค่าของมันก็จะเขียนบอกครับอย่างเงี้ย สี่สิบ ยู เอฟ อ่า สี่สิบ ตัวนี้เท่าไหร่ ตัวนี้ สามสิบห้า ตัวนี้ สามสิบ ยู เอส เอ่อ สี่สิบ ฟารัด อ่า ประมาณนี้ครับ ก็แล้วแต่สเปคของแอร์ของแต่ละท่านนะครับ ก็วิธีเช็คก็ เอ่อ ถ้าถอดจากแอร์เพิ่งทำงานก็ระวังหน่อยครับ ประจุไฟอาจจะมี ไฟหลงเหลืออยู่ครับ อย่า อันตรายนะครับ ก็อาจจะช็อตได้ ก็ ถ้าอยากปลอดภัยก็ต้องคลายประจุก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีเช็คครับ เดี๋ยวมาเช็คง่ายๆครับ ด้วยมิเตอร์ เอ่อ เข็มก็ได้ครับ หรือใครมีดิจิตอล เอ่อ มิเตอร์ดิจิตอลครับ มันก็จะวัดค่าออกมาได้เลยว่า ค่าของมัน สี่สิบ มันจะวัดได้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเรา มิเตอร์ของเรามันวัดไม่ได้เราก็ใช้เข็มก็ได้ครับ เดี๋ยวเรามาลองวัดดูนะครับ เราตั้งค่าไปที่ มิเตอร์ไปที่ เอ็กซ์ หนึ่ง เค แล้วกันนะครับ นี่ฮะ เอ็กซ์ หนึ่ง เค นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาจิ้มดูเลยครับ เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อนแล้วกัน เอาจิ้มสลับกันนะครับ สลับวนไปวนมาเข็มมันต้องเด้งขึ้นเด้งลงนะครับ ถ้าเข็มมันเด้งขึ้นแล้วค้างหรือนิ่งแสดงว่าเสียครับ เดี๋ยวลองมาจิ้มดูนะครับ จิ้มดูนะ ปึ๊บ อ่า อ่า ครั้งแรกอาจจะไม่ ไม่ ไม่กระดิกนะครับ ก็ไม่เป็นไร เพราะว่า อาจจะเป็น กระแสไฟหลงเหลืออยู่ เดี๋ยวเรามาสลับดู อ่า เห็นไหมครับ เข็มเด้งลง อ่า แล้วก็คราวนี้ก็สลับไปสลับมา อ่า เข็มเด้งขึ้นเด้งลง โอเค นี่ใช้ได้ครับ เด้งขึ้นเด้งลง อ่า ลองมาดูตัวนี้ดู จิ้มดูนะครับ ปึ๊บ เด้งขึ้นเด้งลง เด้งขึ้นเด้งลง โอเคครับ สลับไปสลับมานะครับ โอเค ใช้ได้อยู่ ถ้าเข็มมันค้างหรือมันไม่ลง แสดงว่าเสียครับ ตัวนี้ใช้ได้ มาดูตัวนี้ ตัวนี้ยังใหม่เลยครับ เพิ่งซื้อใหม่แน่เลย สี่สิบ ยู เอฟ นะครับ ตัวนี้ใหม่ เพิ่งซื้อมาใหม่ดู ปึ๊บ เด้งลง อ่ะ แล้วก็ลองสลับดู โอเค เด้งขึ้นเด้งลงได้ เอา สายพันกันเดี๋ยวแป๊บนึง สายพันกันมั่วเลย โอเค ตั้งไปที่ค่า x คูณหนึ่งนะ จิ้มดูครับ ตึ๊บ สลับดู เด้งขึ้นเด้งลง โอเค เด้งขึ้น เด้งลง โอเค เช็คดู สองสาม รอบ โอเคครับ ก็แสดงว่าใช้ได้ครับ ก็เป็นวิธีเช็คง่ายๆครับ อ่า ก็เป็นวิธีเช็คเบื้องต้นได้ แต่ถ้าใครมีแบบดิจิตอลนะครับ พอดีตัวนี้มันวัดค่า ไมโครฟารัดไม่ได้ ผมก็เลยใช้เข็มแล้วกัน เป็นวิธีเช็คง่ายๆ สำหรับแอร์ท่านใดสตาร์ทไม่ออกหรือแอร์ไม่เย็นไม่ คิดว่าแอร์เสียครับ ก็อย่าลืมซื้ออะไหล่ตัวนี้มาเปลี่ยนครับ ก็ให้ช่างมาทำเองก็จะมีค่าบริการก็หลัก ร้อยถึงพันได้นะครับ แต่ถ้าเรามาซื้อเปลี่ยนเองก็หลักร้อยครับ ก่อนจะซื้อหรือ ลองเช็คตัวเก่าดูว่ามันลัดวงจรหรือเปล่า ก็วิธีเช็คง่ายๆก็เช็คแบบนี้นะครับ ดูการลัดวงจร ถ้ามันเข็มมันค้างมันนิ่ง หรือมันไม่ กระดุกกระดิกก็แสดงว่ามันเสียครับ ก็ทำการสลับขั้วครับ สลับดำแดงบวกไปบวกมา วนอยู่นี่ครับ ประมาณ สองสาม รอบ ถ้ามันเด้งขึ้นเด้งเด้งลงก็โอเคครับ ผ่าน โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตามนะครับ ขอบคุณครับ